น้องรอพี่แป๊บ
มาอันนี้คือ อันแนวตำปลาเด้อจ้ะ สิมาตำปลาให้กินมื้อนี้นะ มีปลาหมึกมีฮอทดอกลมควันมีหมากถั่วมีมะเขือเด้อค่ะเด้อหอยแล้วก็หมูกรอบเนี่ยจะมารวมกันตำค่ะ ใส่เลยบ่ต้องทาน้ำเดือดเดือดพอยามมันเดือดเฮาก็เอาลงเลยลงเลย เอาตำเลย พอยามน้ำเดือดเฮาก็ลงเลย เตรียม ทำ
อะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้
ใคร บ่มัก ตัดเอาก็ได้เด้อค่ะ
นะ
แต่ว่าอันนี้เอาความฝ่าวนะก็เลย
โม
เอา ลวกแล้ว นะ กรองออก สุกแล้วสุกคักกัน มาบัดนี้ เริ่มตำที่บัดนี้ เนี่ยมักเผ็ดหยุมไปโลด หยุมไปโลดล่ะ มันเผ็ดอีหลี กระเทียมหยุมไป ใส่เกลือแล้วก็ปูตัวนึง นี่ข้อยมักใส่น้ำตาลทรายเด้อค่ะเด้อ มักใส่น้ำตาลทรายข้อยก็มักใส่ น้ำตาลอันปี๊บแต่ว่าน้ำตาลทรายมันแซ่บกว่าเนาะ
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้ นะโม
ประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ ประมาณนี้